วันนี้มีกับแกล้มมาเสิร์ฟอีกแล้ว ไม่ใช่แค่ปลาและกุ้งที่ฟูได้ ไก่ก็ฟูได้ค่ะ ไปดูวิธีทำกัน ใช้เป็นอกไก่ลอกหนัง 2 ชิ้น เราจะบั้งไก่ให้ทั่วชิ้นเวลาต้มจะได้สุกเร็ว ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เกลือ ใส่อกไก่ลงไปต้มประมาณ 15 นาที ซอยแครอท ซอยหอมแดง และสับมะม่วงเปรี้ยว และเตรียมหั่นขึ้นฉ่าย จากนั้นผสมน้ำยำ น้ำตาลมะพร้าวผสมกับน้ำปลา วันนี้ใช้ความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวสด เติมน้ำต้มสุก ใส่พริกสับลงไป นำอกไก่ที่ต้มมาหั่นเป็นชิ้นเล็กและโขลกให้ละเอียด เอาทัพพีกุยๆให้เนื้อเขาฟู และวันนี้จะเพิ่มความกรอบด้วยแป้งทอดกรอบตรา UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้ จากนั้นก็ใส่น้ำมันปาล์ม ใส่จนเนื้อไก่ดูฉ่ำน้ำมัน น้ำมันจะช่วยทำให้เขาเป็นแพเกาะกัน เราจะทอดด้วยน้ำมันที่ร้อนจัด ตักใส่หนึ่งทัพพีแล้วคนให้เขากระจาย แป๊บเดียวเขาก็จะลอยเป็นแพ ให้รีบเอาทัพพีจัดทรงตามที่ต้องการ ทอดต่ออีกไม่นานก็ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ อกไก่ 2 ชิ้นตุ้ยทอดได้ประมาณ 7 แผ่น เสิร์ฟคู่ผักสลัด แครอท มะม่วงเปรี้ยว หอมแดง ถั่วลิสงทอด และโรยใบขึ้นฉ่ายปิดท้าย กินคู่กับน้ำยำแซ่บๆ แล้วมาฟังเสียงกรอบกัน สูตรนี้กรอบข้ามวัน อร่อยมากจริงๆ ลองทำกันดูนะคะ